สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับรายการ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้คิดชื่อโอเค <laughs> โอเควันนี้เราจะไปกินไหนนะไม่รู้
ชื่ออะไรนะ นารีบุฟเฟ่
เออนั่นนี่นานารีบุฟเฟ่โอเคเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรา ขับรถไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกัน ทำอะไรอ่ะ
ตั้งใจดูรถรถติด
ทำอะไร
มีปัญหาอะไรคะ
อืม แสงสวย เฮ้ยทำไม คนนี้สวยกว่า
หน้าใหญ่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming。
อะไรนี่ รถติด
เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นมุกอะไรอ่ะเมื่อกี้เล่นมุกอะไรอ่ะถ่ายไม่ทันเลยอ่ะอะไรอะอะไร
ไม่ ไม่เล่นมุกอะไรเลย
จริงเหรอ
ใช่ ไม่ได้พูดอะไรเลยเธอมั่วแล้ว ไปดูเลย
ถึงแล้วไปไปกันไม่ทันเวลาแล้วอีกไม่กี่อีกไม่กี่ที
<laughs> กี่นาทีก็จะไม่ทันแล้ว
เอออีกไม่กี่ทีก็ไม่ทันละไปเรายังถ่ายอะไรอยู่เนี่ยไปดิเดี๋ยวใส่แมสใส่แมสใส่แมสยัง
ครับเธอ
อ๋ออ๋อใช่
น่าสนใจ ไอ้ ไอ้ ตอน ตอนเย็น ถือแมสก่อนทุกคน โอ๊ย เย่ อุ้ยหัวกัน นี่นะคะทุกคนเราอยู่ที่หน้าอะไร อารีบุฟเฟ่ พี่เอาน้ำอะไรคะ มันมีน้ำอะไรบ้าง พี่เอาน้ำอะไรอ่ะ
กินอะไรบ้าง
เนี่ย
เอาอะไรดีนะเอาโค้กซีโร่แล้วกันครับโค้กซีโร่
เอาโค้กธรรมดา
ที่ที่นี่มีกี่เมนูนะจำไม่ได้
มีร้อยแปดสิบสองเมนู
ร้อยแปดสิบสองเลยเหรอ ขนาดนั้นเลย
ใช่
Six months later.
นี่ตัวที่อะไร
ตัวที่สิบเจ็ด
ปีเอาอะไรบ้าง
เดี๋ยวไป ดูก่อน คือทุกคนมันเยอะมากเลยเว้ยเธอ
เอายำแซลมอนด้วย
มันเยอะมันเยอะมากมันเยอะมาก เฮ้ยเลย เยอะมากเลยอะ อืมบอกเลยว่า คุ้มสำหรับสองร้อยยี่สิบเก้าบาทที่เสียไปแน่นอน เอาเธอกินอะไรอะเธอ
เขาอยากกินทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเลยเหรอ เอานี้ให้หน่อยดิเขาอยากกินอะ บี สามสิบแปดครับ
บีสามสิบแปด
อ่าใช่
อันเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่สามสิบแปดแล้วก็
เอากี่อัน
เอา สี่สี่แล้วกันเอาเอาเอายำแซลมอนให้เขาเลยดิปีสอง
เขาเอามาแล้วอ่ะ
เอามาอีก
เป็นสอง
สามเลย
ไม่สั่งอีกก็ได้ เต็มโต๊ะ
แบบมันเยอะมากเลยเว้ย เยอะมากจริง
แป๊บนึงนะเขาจะสั่ง ไม่เอาค่ะ อุ้ยโฮตาเตะด้วย
เดี๋ยวรอกันนี้อย่าเพิ่งกิน
โฮตาเตะค่ะทุกคนไม่เอาจานใหญ่ แล้วก็ กินแบบไม่ไม่เหมือนชาวบ้าน
อ่าแซลมอนมาแซลมอน
แล้วกิน กินไปหมด
เอ้า
ไม่
ทำอะไรอ่ะ
เลิก ขอบคุณค่ะ
เอาครับ
กินแล้วนะ
อร่อย
โอเค
อะไร
ไปเป็นแซลมอนไข่แซลมอนแล้วก็แซลมอนอีกที อร่อย ป้อนเลย อะไร มาแบ่งคนกินกิมจิอ่ะ
อยู่ข้างหน้ากินได้หมดนะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหม กินได้หมดนะ
อืม เยอะเกิน อร่อยไหม
คือคิดไม่ออกกินก๋วยเตี๋ยวนะตอนนี้เอ้ยก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
นี่ครับ
เรียกจะเสียเลยก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะรรสชาติเป็นยังไงคะ
อืม เฉยๆออกอร่อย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 
อ๋ออร่อยอร่อยอร่อยโอเคอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยผมไม่ได้เป็นคนสั่งนะผมไม่ได้เป็นคนสั่งไอ้คนหลังกล้องอะสั่งคุณนี่นี่นี่คือนั่งเฉยๆนั่งดูว่าเอ๊ะอะไรพอของไอ้คนหลังกล้อง
วนวน ใครกินใครสั่งไม่ได้สั่งเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
อ่ะ
สาบานก็ตายฟรีเอาเหี้ยกูตายแล้ว เอออย่าอย่า
แต่ว่ายำแซลมอนอร่อยมากค่ะทุกคน เมื่อกี้เป็นไรอ่ะ
ฮะเลยเฉยคือลมลมมันตีลมมันตีขึ้นมาก็แบบกินน้ำอัดลมเยอะไปหน่อยนิดนึง
อ๋อ อ๋อ <laughs> นึกว่าจะอ้วกอ๋อตกใจตกใจตกใจ
ไม่ไม่ไม่มันแค่เลอเลอเลอมันตีตี
อ๋อมันตีมันตีโอเคโอเค เนี่ยอะไรที่มันอยู่ตรงหน้าก็กินให้หมดนะเข้าใจปะ <laughs> สั่งอะไรมา <laughs> ก็กินให้หมดด้วย
มันอยู่ตรงหน้าเธอแหละ
ไม่มันอยู่ตรงหน้าเธอเว้ยเธอดูระยะห่างเว้ย เห็นปะ นิสัย
อ่าเป็นไงครับอร่อยไหมวันนี้
อร่อยมากเลยทั้งหมดเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดบาททั้งหมด
สองคน ทั้งหมดสองคนหนึ่งพันหกร้อยเอ้ย
อ่า สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดบาท
หนึ่งพันห้าเลยเหรอ
คือ เอ้ยหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดบาท
เออเออ อ่าใช่ใช่
สองคน
สองคนก็ถือว่าคุ้มเนาะวันนี้
คุ้ม
อร่อยอร่อยอร่อยแต่ว่าที่แน่คือ
อร่อย
สั่งมาไม่กินกินไม่หมดอ่ะ
ก็เธอสั่งไงเขาไม่ได้สั่งใช่
ใช่เหรอใช่เหรอ
เขาจะกินทำไมอะเธอสั่ง
โอเค โอเคเป็นคลิปแรกนะครับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขอโทษครับเดี๋ยวไว้ข้างหน้าเดี๋ยวจะไปถ่ายที่ไหนก็
ก็ดูกัน
ก็ ไว้ดูกันใหม่นะครับผมก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย